อ๋อ อ่ะดูด้วยนะครับลูกหลานของเรานะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับเพราะเราก็จะให้พระป่าอีก นะครับจากการ เราไปจอดนะครับไปจอดที่ทาง นะครับที่ทางคณะกรรมการของเราได้จัดเตรียมนะครับจากนั้นก็จะมาทำการถวายพระป่ากฐินปูนทรายครับจากนั้นก็แล้วแต่หัวหน้าทีมนะครับหัวหน้าทีมก็ถือว่าวันนี้มาเยอะนะครับก็ยังสายอำเภอปราสาทนะครับยังตามมา อ่าอีกสองชั่วโมงทางรอบกีตาอีกสองชั่วโมง อ่าจุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณสิบแปดเนาะ เราอุ้ย เราอุ้ย ร่มตาอู้ตาอุ้ยองคิดเราคิดเราเนี่ยโบเราดอกเนี่ยโบลึก พระพุทธรูปโตตะกน้องแตกบาท ใครยาวบาทเพราะว่าตามกรมอุตุนิยมเขาว่าจะอารมณ์อุ้ยตาอู้ตาอุ้ยแต่พระองค์โบไม่ได้ว่า เราเก็บเป็นลักนะบัตรคือบนครูไปลุยยาเนาะ เพราะว่าเราดอกเนี้ยแบบดอกเนี้ยตะพื้นมาได้หน่อยตะพื้นมาได้หน่อยคือยกคือยกตรง พระพุทธรูป เข้าไปข้างในเพราะว่าตั้งอยู่ตรงนี้อาจจะลมนะครับลมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลมเพราะว่าช่วงนี้ทางกันทะลักนะครับมีฝนตกนะครับก็จะมีนะครับ สุรินทร์นะครับบุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับในวันนี้นะครับทางกรมอุตุนิยมนะครับ ดูด้วยพี่น้องของเรานะครับที่มีลูกหลานนะครับ จูงมือบุตร จูงมือหลานนะครับประสานพ่อตามานะครับระวังของเรานะครับในการถอยนะครับบางทีอาจจะไม่ได้ดูนะครับอาจจะไม่ได้ดูนะครับก็ดูด้วยนะครับ ที่ตามที่ได้รับเรียนนะครับว่างานนี้ของเรานะครับ ห้าพฤษภาคมทุกปีนะครับ น้องสายบุญนะครับแต่น้องสายบุญนะครับมาก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในพระพุทธเต็ม ให้ เรียบร้อยนะครับก็ช่วยกันเสริมนะครับ ก็ยังอีกหลายคันนะครับหนูหนูจ๋าอย่าเพิ่งเข้าใกล้ลูกได้ เดี๋ยวรถแห่จะทำการแสดงหลังจากที่ขอพรจากพระเสร็จพระคุณเสร็จแล้วนะครับหนูหนูนะครับก็ดูรถด้วยนะครับรถใหญ่นะครับบางโคลนอาจจะทมเนาะอาจจะมีการไปปัดไป โดนนะครับก็เหลืออีกหลายคันเหลือประมาณยี่สิบคันอีกนะครับยี่สิบคันอีกนะครับก็ดูดูด้วยนะครับดูด้วยนะครับพี่น้องของเราช่วยกันดูนะครับเหลืออีกประมาณยี่สิบคันนะครับ จ้าวันนี้จ้างอีกเด็กโรงเรียนบ้านตะเคียนอีก จะเปียกเออใจห้อยนี่เรียนเก่งเลยความสมุก นะคนเจ้านะมือมือพองเด้อหน่อยจับแจ็คโม่หน่อยคนเจ้า นี่เลยรถ รถทุนมืออย่างที ดูด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานนะครับของ ดัมซิ่งนะครับลูกพี่ใหญ่นะครับนั่นจะเป็น เกี่ยวนะครับลั่นทุ่งนะครับมาตัวตนรามคือเคยราจองไทยรูปจุ่มเด้อนี่เองไทยรูปจุ่มบางช่างเอียว ครับก็ในช่วงนี้ก็ขอนำเรียนนะครับสำหรับพี่น้องนะครับบ้านตะเคียนโบนัสของเรานะครับตรงนี้ก็หลังจากที่ทำพิธีทอดถวายนะครับพระป่านะครับคือปูนทรายเสร็จนะครับเราก็ภาระในวันนี้ก็คือนะครับก็คือจบนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นนะครับเกี่ยวกับของทางพราหมณ์นะครับโดย คุณยศนะครับตื่นมาแล้วนะครับทีนี้ก็คงจะจัดเตรียมนะครับพี่น้องของเราก็เตรียมพละกำลังนะครับพละกำลังกำลังที่จะก่อเสริมนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับต่อไปนะครับ ก็จะมอบนะครับ ในการจัด นะครับจาก นะครับ การบวงสรวงในวันพรุ่งนี้นะครับโดยของซีเอนะครับก็ทีมงานนะครับ ทางผู้ผู้บุญนะครับ ตั้งแต่ทางรถนะครับก็ได้ เดินทางนะครับ ทาง เจ้าวัดนะครับเจ้าวัดก็เดินทางมาด้วยนะครับมือบอกเด้อนาคนเตามือนะ ที่รถทงที่เตานะ ก็บนของข้างหน้าใน กิจกรรมวันที่นะครับทางเจ้ามือนะครับที่ว่านะครับเป็นการ เพราะว่ารถใหญ่นะครับอาจจะเดินไม่เข้าถึงยากนะครับก็เลยนะครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็จะมีนะครับเรามาวัดตะเคียนบวรวัดของเรานะครับเราก็มาได้อิ่มบุญนะครับอิ่มท้องนะครับมีพี่น้องของเรามาร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพโรงทานนะครับหลายคนหลายท่านนะครับที่แจ้งความประสงค์มานะครับก็อยู่ตามเต็นท์นะครับที่ทางคณะกรรมการของวัดของเราได้จัดเตรียมไว้นะครับท่านใดที่มีครอบครัวเดินทางมานะครับก็อย่าลืมนะครับช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นนะครับก็จะมีพิธีการนะครับถือว่าเป็นพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์นะครับสวดพันยักษ์นะครับแล้วก็เสริม สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเพราะนั้นก็บอกกันต่อๆไปด้วยนะครับตามที่ได้มงคลนะครับที่ทางคณะกรรมการนะครับได้เดินสายได้มงคลนะครับ สองข้างทางนั้น ท่านนะครับแต่ละครัวเรือนนะครับแต่ละครัวเรือนสามารถที่จะเอาได้มงคลนะครับต่อเข้าไปในครัวเรือนของเรานะครับช่วงที่ทำพิธีนั้นก็ถือว่าเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับช่วงนั้นท่านที่มีนะครับได้มงคลต่อไปนะครับรอบนะครับในครัวเรือนของเราเป็นสิริมงคลนะครับของเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหลายร้อยวันพันปีนะครับที่จะมี ที่จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการทำพิธียิ่งใหญ่นะครับสวด พันยักษ์ตามที่ทาง พระเดชพระคุณพระครูสันทนปราโมทกิติยาโนได้นิมนต์มานะครับเป็น ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์นะครับชื่อดังนะครับของจังหวัดสุรินทร์นะครับของจาก วัดโพธาตุอิน จากทางกราบเชิญโดยทาง หลวงพ่อเพลงนะครับก็ตามตามที่ทางพระครูนะครับได้แจ้งนะครับก็อย่าลืมนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับมีทางเกจิอาจารย์นะครับมานั่งปรกนะครับนั่งปรกนะครับร่วมทำพิธีนะครับร่วมทำพิธีนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านใดนะครับหลังจากเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านนะครับเตรียมได้ มงคลนะครับต่อนะครับต่อจาก ถ้า กันง่ายๆนะครับเรียกกันง่ายๆก็คือสายเมนนะครับก็จะสายเมนบุญใหญ่นะครับต่อไปในครัวเรือนของเรานะครับเพื่อในวันพรุ่งนี้นั้น ก็จะมีพิธีนะครับสวดพานยักษ์และก็พิธี นั่งปรกนะครับอธิษฐานนะครับเพราะนั้นก็วันนี้ก็อย่าลืมนะครับหลังจากเสร็จสิ้นเราก็จะ ไปเอาได้มงคลนะครับต่อที่บ้านของเรานะครับ เพื่อเสริมนะครับเป็นสิริมงคลนะครับให้กับครอบครัวของเรานะครับ
เอาแมคโครมาด้วย
ครอบครัวของเรานะครับลูกหลานที่มาร่วมนะครับใน
แมคโครมาด้วย
พระป่าสามัคคีนะครับจะซื้อที่ดินภายในวัดนะครับวัดในส่วนของวัดของเรานะครับก็ถ้าจะซื้อที่ดินก็จะมีนะครับจะจะเรื่องทางพระเดชพระคุณนะครับพระครูสังฆราชปราโมทกิติยาโนท่านก็มีประสงค์ที่จะ สร้างกำแพงแก้วนะครับกำแพงแก้วรอบอุโบสถนะครับของเราให้แล้วเสร็จนะครับตรงนี้ท่านใดที่จะประสงค์ที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับก็เรียนเชิญนะครับตรงนี้ท่านใดนะครับที่ดูรถนะครับรถทรายของเรานะครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับถ้าหิวนะครับอิ่มบุญอิ่มท้องเชิญทางด้านทิศตะวันตกนะครับก็จะมีครัวกลางอยู่นะครับมีครัวกลางอยู่นะครับในครัวของเรานะครับ